รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการบันทึกจากรอยล้อวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยว สถานที่ไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับแต่อยากจะเตือนท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวทุกครั้งอย่าลืมตรวจตราดูยานพาหนะให้เรียบร้อยตรวจตาดูร่างกาย ดูเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่าให้ไปขัดกับกฎกติกามารยาทของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆรวมทั้งศึกษาความเป็นมาเป็นไปของสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้ก่อนเวลาไปถึงสถานที่จริงเราจะได้สนุกสนานแล้วก็มีความรู้สึกแบบที่ภาษาสมัยใหม่เขาบอกอินเข้าไปด้วยนะครับจะทำให้เราเที่ยวได้สนุกมากขึ้นครับถ้าทุกอย่างคุณเตรียมพร้อมแล้วตามผมมาครับ
อ่ะผมพามาอีกที่หนึ่งครับ
ครับ
Classic Car Caravan เคยได้ยินไหม
เคยแต่ว่า
นอนรถบ้าน
หึแต่ทุกทีเขาก็ต้อง ขับรถลากมาเอง
สมัยก่อนตอนเรียนอยู่ออสเตรเลียนะชอบมาก
อ่า
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมี คนที่แบบชอบแคมปิ้งอ่ะ
ครับ
เขาออกไปเที่ยวเนี่ย เขาไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยโทรไปจองหาโรงแรมนะเขาจะไปจองที่ตามเขาจะมีลานแคมปิ้งที่มีต่อน้ำต่อไฟมีที่ทิ้งพวกของเสียที่เราขับถ่ายอยู่ในรถเนี่ยเขามีที่ให้ทิ้งเสร็จปุ๊บเขาจะมีถ้าคุณเห็นท้ายรถกระบะพวกที่แบบ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ๋อ อ่า
มีตุ้มอ่ะมี
อ่าเป็นตะขอเกลียวอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ตัวโทที่ไว้ลากเนี่ยเขาจะต้องลากแล้วก็ลากรถบ้านไปแต่ว่าบ้านเราเนี่ยผมแนะนำถ้าอยากมีประสบการณ์แบบนี้คุณไม่ต้องซื้อรถบ้านเพราะซื้อรถบ้านคุณก็ไม่รู้ไปจอดไว้ไหน
อืม อ่า
เพราะคุณไม่มีที่
อ่าใช่
คุณไม่รู้ว่าคุณจะขับไหวไหมเพราะว่าจริงๆขับรถพวกนี้ไม่ใช่บัตรประชาชนทั่วไปขับได้นะมันต้องเป็นบัตรประชาชนที่เฉพาะของเขา
อืม
ขอโทษใบขับขี่
ใบขับขี่เฉพาะรถนี้
เฮ้ยนี่ดีมากนะเนี่ยทำงานมีประโยชน์มากเลยช่วยชีวิตผมไว้อย่าง
รถพ่วง โอ้โห เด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 
เฮ้ยนี่มุก
โอ้โห
แต่ว่าเอาจริงๆคือ มาแบบลองนอนดูก่อนได้
อ่า
หรือคนที่มีที่ใครที่มีที่อยู่เขาใหญ่วังน้ำเขียวคือที่ตามต่างจังหวัดอะ
ครับ
แล้วเบื่อการสร้างบ้าน
อ๋อ
คุณก็เอารถบ้านไปจอดเลย
อ่า
แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยจะ maintenance เขายังไง
อ่า
จะใช้งานยังไงได้บ้าง
อืม
ที่นี่ก็นี่คือไฮไลท์ของเขา แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีแบบห้องพักก็มีนะหองพักปกติทั่วๆไปก็มีพยักหน้าโปรดิวเซอร์พยักหน้าแล้วอ๋อเขามี
ครั้บ
คาเฟ่มีร้านอาหารเดี๋ยวแป๊บนะ
อืม ว่า
รถคิงอะ รถคิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คืนละ หรือเอารถไกด์คราวหน้าเอารถไกด์มาเลย แล้วก็เอาแฟตบอยส่งสื่อสากลให้1คันหนึ่ง
โอ้โห
โอเคนะ
โอ้จบเลย
จบละ
ขอบคุณมาก
โทรศัพท์ดังเมื่อกี้คุยค้างกับเซลล์อยู่
อ๋อโอเคโอเค
กำลัง
เอ๊ะ
บิวเขาอยู่ว่าคราวหน้าแบบว่าแต่งมาสักนิดนึงนะครับอ่ะ
บิวเขาอยู่ อ๋อ
มาที่คลาสสิกคาร์คาราวานเนี่ยใครไม่มาพักก็มาแวะพักผ่อน
อืม
มีส่วนคาเฟ่มีส่วนร้านอาหารมีส่วนที่เดินเล่น ผมแปลกใจอย่างหนึ่งผมเห็นแบบมีครอบครัวนะ
เดี๋ยวนะ วันนี้เรามาวันธรรมดานะ
มีแบบอารมณ์แบบมาเที่ยวเป็นครอบครัวนะเด็กๆเห็นแบบมีอย่างหนึ่งนะคือให้อาหารปลาคาร์ฟนะ
อืม อืมเออ
ใช่ไหม เนี่ย แล้วก็โซนเมื่อกี้ผมเดินอ้อมไปข้างหลังโซนข้างหลังนี่ต้องบอกว่า
ครับ
ร่มรื่น
อ
มอืงไปข้างหลังนี่เห็นแบบทุ่งเขียวขจีแล้วมีทางเดินแบบบนยอดไม้อะ
ม อืม
ให้คุณได้แบบ พักผ่อนอะ จริงๆแล้วผมย้ำเลยว่าอยากจะชวนให้มาเที่ยวจังหวัดแบบอย่างชัยนาทอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรจากกรุงเทพคุณขับรถมาไม่ไกล
ไม่ไกล
คือรถไม่ติดเดินทางไม่ไกล
ไม่ไกล
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยแออัด แล้วก็ได้พักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆใช่ป่ะถ้าเกิดว่าแวะมากินกาแฟแวะมากินข้าวก็ลองแวะดูที่พักแล้วกันตอนนี้เรามา
ครับ
surf มา observe ก่อน
มาก่อน แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องมาซ้ำ
นี่สาย camping เมื่อกี้ตาลุกวาวเลย
เราต้องมาซ้ำ ถ้าสายแคมปิ้งนี่มอไซค์ต้องเป็น
GS เขาไง
<laughs> เอาเราขี่มาเอง
เดี๋ยว GS เขาเดี๋ยวเขาขี่ของเขามาเอง
ขี่มาเอง
นะครับอ่ะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันได้เวลา เดี๋ยว ไปหาอะไรกินก่อน
อ่า
จัดชุดใหญ่ไว้ จะได้ อิ่มท้องกันให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเดินเล่นสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วค่อย
อ่ะ
move
หมู
เป็นไงครับอิ่มไหมครับหนึ่ง
สุดยอดเลยครับ
นี่
<chuckles>
หนึ่งผมจะเรียกเขาว่าหนึ่งต้มข่า
หนึ่งต้มข่า
ผมกินคนเดียวเลยเต็มหม้อ
<laughs>
นี่แบบเต็มเหนียวหนึ่งต้มข่า
เต็มเหนียวเลย โอ้โห
หนึ่งต้มข่า
จริงๆ
นี่
นะ
ส่วนทางนี้ครับโจ๊กเมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู
อ๋อ
ที่นี่เด็ดจริงๆเมี่ยงปลาทู
ส่วนผม confirm ครับ
มัน
ซี่โครงหมู
โอ้โห
ซี่โครงอ่อนอร่อยจริงๆนะก็บอกว่าเนี่ยออกมาจากโซนที่เป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหารเนี่ย
นะ ครับ
อย่างที่ผมบอกทางเนี้ยข้างนอกเขาจะมีกิจกรรมสำหรับเด็ก
อือฮึ
เมื่อกี้ผมไป survey มาแล้วมีแบบให้อาหารหมูเขาบอกมีลูกหมูขายด้วยนะ
อือหือ
มีให้ป้อนนมแพะ
เบี้ยวแพะ
นะครับแล้วก็
มี
ม้าให้อาหารปลาคาร์ฟ
ครับ
ม้านี่ก็ให้เด็กๆที่มาเนี่ย
อือฮึ
นั่งขี่วนรอบๆก็ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วโทษนะพี่ว่าถูกนะ
เขาคิดเท่าไหร่
รอบละ100 บาทเอง
เฮ้ยถ้าตรงนี้เฮ้ยโอ้โหลมเย็นลมเย็น
ไม่แล้วชอบนี้
อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดต้นพวกนี้ แต่ก่อนผมเด็กๆอ่ะแถวแถวชัยนาทนี่เขาเรียกต้นผมไม่รู้เขาเรียกอะไรคุณรู้จักต้นฉำฉาไหม
อืม เออได้ยินชื่อฉำฉา
ไม้ฉำฉาเนี่ยมันจะแผ่กิ่งก้านอย่างเงี้ย
โอ
เยอะๆ
้
แล้วคุณดู บริเวณที่เขาสร้างอยู่ตรงเนี้ยคือมันล่มด้วยต้นไม้อ่ะ ไม่ต้องกางเต็นท์นะไม่ต้องแบบว่าวุ่นวายกับมันอ่ะ
อืม
ร่มก็ต้องกางครับเต็นท์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ร่มก็ต้องกางครับ
ไม่ต้อง <laughs> ว่าสายแคมปิ้งไงคุณ
ไปเดินออกไปทางนู้น
เราไปทางนู้นเลยเมื่อกี้ผมโดดบ่อปลาคาร์ฟแล้วนะ
ไปทางคาราวานไปทาง ไปทางคาราวานเลยผมว่าสมาชิกผมสองคนนี่ไม่ไหวเลยเฮ้ยหมูกลับมาเร็วๆเลย
หมูเข้ามาเลย
หมูต้องการตัวช่วยเว้ย
ไอ้แต่ที่นี่
นะฝั่งนี้ก็มีเหมือนกับเนี่ยสร้างบ้าน
บ้านต้นไม้ เออ
ที่แบบว่าที่ไม่ต้องตัดต้นไม้นะ
เออฮะ
สร้างเป็นพื้นที่ตรงนี้เอาไว้แล้วก็มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆตักทรายเล่นทรายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ บรรยากาศดี
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คิดว่าเวลามาท่องเที่ยวเนี่ย
อือฮึ
ก็ แวะมาได้คือผมว่าใช้เวลาช่วงบ่ายๆนะ
ครับ
สามารถที่จะแบบคนแถวๆเนี้ย
อืมบรรยากาศดี
คนที่อยู่ละแวกนี้ก็ได้หรือคนที่มาพักที่เนี่ยโอ้ยไม่รู้ไปไหนก็ให้ลูกได้วิ่งเล่น
อืม
มีปลาคงปลาคาร์ฟมีกิจกรรมรอบๆพวกนี้ไป
จริงๆกลับจากภาคเหนือเนี่ยมาถึงเวลาเนี้ยช่วงเวลานี้นะ
เอ
พักก่อนนะ
พอดีเลยก่อนเข้ากรุงเทพ
อ
ไม่ต้องหวดเข้ากรุงเทพ
พักหนึ่งรอบ
อืม
เออ
ไม่ต้องไปแค้นเพราะเลยนี่เข้าไปรถติดแน่นอน
ไม่ต้องเออ
ใช่
นะ
ใช่ป่ะ
มาพักผ่อนนี่สักคืนก่อนแล้วตอนเช้าค่อยกลับ
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปโซนข้างหลัง
โอ้
เห็นนั่นจอดเรียงรายมีสีส้มๆด้วยไปเดี๋ยวพาไปดูรถบ้านกันซะหน่อยไป
อืม ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850 นี่คือสิ่งที่วูดดี้ฝันหาครับ
ปัญหา
ใช่ผมรอมาทั้ง
สายแคมปิ้ง
สายแคมปิ้งสายแคมปิ้ง
ทริปเนี่ยก็เพื่อตรงนี้แหละครับ
ก็หลายคนที่อาจจะต้องบอกว่าอยากมีประสบการณ์
อืม
ผมแนะนำว่าอยากมีประสบการณ์การนอนแบบว่า รถบ้านนะครับรถ
รถบ้าน รถบ้าน
แคมปิ้งแบบเนี้ย
อ่า
แต่ว่ามันไม่ต้องไปผมว่ามันไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่องกางเต็นท์ที่สำคัญเลยคือ อันนี้เป็นไกด์นะต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่คลาสสิกคาร์คาราวานเนี่ยเขามี2แบบ
อือฮึ
แบบแรกคือให้เช่า
อ่า
แบบที่ 2 คือขาย แต่ภายในเนี่ยต้องบอกว่าพูดยาก เขาบอกว่าแล้วแต่เจ้าของอยากจะ built-in เลย แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเขาเรียกสไตล์รีสอร์ทคือมี 2 เตียงนอน มีเตียงนอนต้องบอกว่าเตียงนอนใหญ่นอนได้ 2 คน
ใหญ่
แล้วก็มีเตียง 2 ชั้น
โอ
คู่หนึ่ง
้
ขอเข้าไปดูข้างในซะหน่อย
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ดูครับไปดู
โอ้ย
เป็นไงสัมผัสแรก
ได้นะ มีห้องครัวด้วยนะคุณ นี่ตู้เย็นน่ะ
เฮ้ยโอ้
ตู้เย็นน่ะ
มีครบครันไหมสำหรับสายแคมปิ้งอย่างคุณ
โอ้โหนี่เหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่ในนี้มากเลยนะครับ
เฮ้ย
นี่
มีเตา
มีอะไร
มีนี่
ขยะ
ซิงค์ไง
สิงค์ล้างจาน
ซิงค์ล้างจาน
อ๋อ มีกาแฟ
กระติกน้ำ มีเสียบปลั๊กประทานโทษ
มี
แอร์ยังเอี่ยมๆอยู่เลยเขาบอกรถคันนี้เพิ่งเสร็จด้วยนะ โหนี่ถ้านั่นนะ option ถ้าสมมติว่าคุณไม่ต้องการตรงนี้
อืม
คุณต้องการแค่เตียงตรงเตียงใหญ่ตรงนี้ฝั่งนี้คุณก็ทำเป็นเก้าอี้นั่งเล่นก็ได้นะ
อันนี้มีเตาอบทำโหทำได้หลายอย่างอ่ะห้องน้ำเป็นไงบ้างวูดดี้
โอ้เหมาะมากเลยครับเนี่ย
เฮ้ยห้องน้ำกว้างนะคุณไม่แคบ
แฟนผมชอบแน่นอนแบบเนี้ยปลอดภัย
เนอะ
เอาเงี้ยคุณอะตัวใหญ่
ไร้แมลง
นี่ผู้หญิง
ห้องน้ำเป็นไงเออ
น่าจะชอบเพราะว่าไม่วุ่นวายเฮ้ยโอเค
เป็นไง
เฮ้ยไซส์มาตรฐานนี่มันตู้อาบน้ำสำเร็จมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ถือว่ากว้างไหม เฮ้ย
ลองเข้าไปสองคนได้ไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
นะข้างในเป็นอ๋อ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
อ๋อผมนึกว่าเป็นแค่ partition กั้นตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
เฮ้ย
นี่เปิดระบายลมรับลมได้ด้วยเฮ้ย
เอ๊ะเหมือนเซียนนะเนี่ย
อ้าวนี่เขาศึกษามา
อ๋อ
อย่า
เหมือนเป็นเจ้าของแล้วครึ่งหนึ่ง
เนี่ยห้องน้ำมีอ่างล้างหน้า
เฮ้ยครบอะถือว่าครบครันนะ
มีสุขภัณฑ์เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมเลยทีเดียวนี่อะไร
เออ
แต่ตู้บิวไว้เก็บของตู้เสื้อผ้าแก้วน้องแก้วน้ำแปรงสีฟงแปรงสีฟันถ้ามาเช่านอนแบบนี้รถคันนี้เลยคืนหนึ่ง
ได้
2,000 บาทนอนได้4คน 2,000 บาทนอน4คนอาหารเช้ากาแฟพร้อม นะครับอ่ะ
เจ๋งเลย
เป็นอันว่า
เป็นนั้นว่า
ถูกอกถูกใจหลายๆคน
อือฮึ
สายนี้ บอกเลยนะครับ
เฮ้ยมันเจ๋งอะ
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เดี๋ยวไว้เรารอ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เวลาตอนเสียบ ปั่นไฟเขา
เขามีตู้เสียบไฟอยู่แล้วเดี๋ยวคุณลองไปดูได้เขามีตู้เสียบไฟมาเดินตามไปดูเลย
ใช้ อ๋อไม่แล้วเวลาตอนอันนี้เขาใช้
คือ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำแอร์ทำน้ำเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าหมดเลยเหรอไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่าติดตลอดทั้งคืนใช่ไหม
คือจะมาเปิดทิ้งเปิดขว้างมันโหลดอยู่แล้ว
อ๋อ เนี่ย แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยมาเสียบทิ้งไว้ตลอดทั้งวันก็ได้
เออ
ไอ้ผมยังงงว่าอ๋ออย่างนี้แสดงว่ามันไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลยสิ
นี่ให้ดู ผมให้ดูเนี่ย มี
อ๋อเอ้ย
จุดที่จอดเลย
อันนี้ดีอันนี้คืนเท่าไหร่อันเนี้ย
อันนี้เหรอ อันนี้ถ้าคืนละ 2,000 แถมอันนี้ แถมแล้วก็ผูกตรงไหนก็ไปผูกเอา
คือให้เฝ้าตู้นะพี่เฝ้าตู้เฝ้า
นอนเลยป่ะ
เฝ้าตู้ไปเฝ้าตู้ไป
ตู้
เฮ้ยโอ้โหนี่ได้อยู่ได้อยู่
นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยผมบอกเลยคุณดูมุมนี้ดิ
โอ้ยแค่นี้ยัง สวยนะ
นี่นะคุณมานี่เขามีเนี่ยมีตู้ไฟรองรับจอดได้ถึงฝั่งนู้นน่ะ อ้อมไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ
ตกปลาได้ไหมครับ โหทับทิมกับตะเพียนด้วย
เอา เฮ้ยนี่อย่างเงี้ยพักผ่อนจริงคุณ คือไม่ต้องไปถ่ายรูปเช็คอินอะไรวุ่นวายนะมาอยู่ที่เนี่ยเช้ากินอาหารเช้า
<laughs>
นอนเล่นสบายๆรอเย็นๆวิ่งเล่น
เออ
เอาลูกมาวิ่งแถวๆเนี้ย
ดี
ต้องมีแล้วของมันต้องมีแล้วแหละ
อย่าเสียงดังไป
ของมันต้องมีแล้ว
นะอ่ะ ฝากที่นี่ไว้
ครับ
เออ
จุดสังเกตง่ายๆ จะไป ชัยนาทนะครับพอคุณผ่านมาปุ๊บคุณดูสังเกตทางขวามือนะครับจะมีป้ายเห็นว่าคลาสสิกคาร์คาราวานหรือถ้าตั้งต้นไม่ถูกผมแนะนำอย่างนี้เอาแบบขับรถปลอดภัยยูเทิร์นปลอดภัยเลย
อืม
ไปถึงด่านเก็บเงินตรงบ้านตึกอ่ะแล้วคุณยูเทิร์นมันจะมีด่านเก็บเงินเก่าอยู่ชิดขวายูเทิร์นครับ มันจะเข้าด่านไปเลยยูเทิร์นออกมาถ้าเกิดยูเทิร์นบนถนนสายเอเชียบางคนกลัว
อ๋อใช่
เลยไปหน่อยแล้วคุณก็ไปตั้งต้นกลับมาพอเลี้ยวซ้ายพอยูเทิร์นกลับมาปุ๊บชิดซ้ายเนี่ยฝั่งจะเข้ากรุงเทพเนี่ยคุณจะเห็นป้ายมาเรื่อยๆมีป้ายล้างรถมีเขียนว่าอีก1กิโลเมตรป้ายใหญ่เลย1กิโลเมตรถึงคลาสสิกคาร์คาราวานคราวนี้ก็เริ่มเปิดไฟเลี้ยวซ้ายชิดซ้ายมาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับแนะนำว่าย้ำนะผมแนะนำว่า
อืม
ลองมาวันธรรมดาคือผมอะขอร้องเลยเวลาผมมาขับรถมาชัยนาททีไรนะมาเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
คราวแล้ววันอาทิตย์ขับกรุงเทพ4ชั่วโมงครึ่ง
อืมแน่นๆเลยนะ
น้ำตาจะไหลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาเที่ยววันธรรมดาได้ก็ลองมาเที่ยวดูแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องแออัดยัดเยียด
หรือไม่
วิวสบายๆชิลๆ
หรือไม่ว่าใครแวะมากินแวะมากินกาแฟกินข้าวเสร็จแล้วบอกเจ้าหน้าที่ที่นี่ให้เขาพามาดูหน่อย
ขอชมก่อนก็ได้นะ
เออขอชมก่อนว่าเป็นยังไงเออ
เข้ามาเดินดูก่อน ที่ต้องบอกว่าวันนี้ทีมงานเรามาถ่ายเนี่ยเห็นอยู่
อืม
4-5 คันนี้ไม่ใช่เขามีแค่นี้นะครับ มีคนเช่าเขาเอาไปที่อื่น
ไม่อันนี้ที่เห็นอยู่สี่ห้าคันนี้คือ
คือ ครับ
บางเหลือนะ
คือต้องบอกว่าอาจจะอีกหน่อยอาจจะมีของวูดดี้สักคันหนึ่งจอดไว้ไม่ให้ใครเช่าเผื่อให้เพื่อนมาใช้
เหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
จองพื้นที่วางยังจองพื้นที่วางยัง
แต่ว่าคือมันมีไปที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอาจจะไปเที่ยวที่อื่นแล้วเห็นแบบว่าเฮ้ยมีรถแคมปิ้งแบบเนี้ยเห็นเป็นของคลาสสิกคาร์คาราวานเนี่ยคือเช่าไปได้หรือใครสนใจจะเช่าอย่างที่บอกก็โทรติดต่อเขาได้เหมือนกัน
อืมอืม อืม อืม ครับ
นะครับก็ตามเงื่อนไขของทางที่นี่เขามีกติกาในเรื่องของการเช่าก็ติดต่อลองคุยดูแต่แนะนำนะครับลองมาสักครั้งหนึ่งรับรองว่า
ครับ
มันจะเป็นอีกประสบการณ์การท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่ไปโรงแรมเช็คอินโยนกระเป๋าโอ้ทุกอย่างหรูหราสะดวกสบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างผมอะชอบคือถ้าเกิดว่าให้เด็กๆที่อยู่ในเมืองอะได้มาสัมผัสธรรมชาติใกล้ชิดอันนี้ใช่เลย
เออ ใช่เลย
เป็นอันว่า เราจะจบด้วยสิ่งนี้ครับ
<laughs>
เราขายความสุขรับแลกความฝันยะ
อื้อหือสุด
นี่มองไปสุดลูกหูลูกตาอย่างนี้แหละที่ผมชอบนะครับ
โหสูดอากาศได้เต็มปอดเลยอ่ะ
ทริปนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าออกเดินทางบ่ายมาเย็นที่เขื่อนเจ้าพระยา
ครับ
นอนพักที่สมายบัฟฟาโลพักผ่อนเรียบร้อยกินอาหารอร่อย
ครับ
ไปไหว้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโชคดีมากได้เข้าโบสถ์ไปด้วย
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยนี้
นะครับได้ไปเห็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพร
ครับ
ได้เข้าไปสักการะพระประธาน กลับมาแวะซื้อส้มโอที่ร้านเจ๊เอกหน้าสวนนกชัยนาท
เจ๊เอก ครับ
แล้วมาจบที่คลาสสิกคาคาราวานมันต้องมีภาคต่อแล้วแหละ
มันต้องมาที่นี่
เพราะว่าพิธีกรหายไปคนหนึ่ง
<laughs> เออไปไหนอะ
ผมว่าเดี๋ยวต้องมีภาคต่อแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
อยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันนะครับจังหวัดอย่างชัยนาทเนี่ยมีอะไรมากกว่าสวนนก มีอะไรมากกว่าแค่การคิดถึงสวนนกนะครับอยากให้มาลองค้นหาดูแล้วก็ขับรถไม่ไกลค่าใช้จ่ายไม่สูง
ครับ
แล้วก็ยังได้บรรยากาศนะครับ ไม่แน่ใจ search Google ดูจากอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไม่พอครับเช็คมาที่เจ้าของสถานที่ถ้าอากาศดีสถานที่พร้อมเราก็มีความสุขได้นะครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนทริปหน้าจะไปไหนไว้คอยติดตามรับชมกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม ครับ
นี่คือรายการบันทึกจากรอยล้อครับ รายการที่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ บางครั้งบางคราวบางแห่งเราไม่สามารถรวบรวมเอาสถานที่ที่น่าสนใจมาได้ครบถ้วน เราก็จะเอามาเฉพาะในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหรือที่เรียกกันว่าไฮไลท์ แล้วเวลาท่านผู้ชมไปชม มีเวลามากขึ้น ก็เพลิดเพลินกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆมากขึ้นนะครับ การเดินทางท่องเที่ยวนั้นเขาบอกว่าเพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตให้กับทุกคน แล้วก็ยังเป็นการพักผ่อนหย่อนใจที่ทำให้จิตใจเราคลายความเครียดจากการทำงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็หาเวลาออกเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันบ้างครับ ชีวิตจะได้มีความสุข วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ